เปลี่ยนความหลงใหลในอาหารเพื่อสุขภาพให้เป็นธุรกิจที่ทำกำไร คุณมีความฝันอยากเปิดธุรกิจอาหารคลีนหรือโปรแกรมควบคุมน้ำหนักใช่ไหม อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป เราได้รวบรวมพิมพ์เขียวความสำเร็จไว้ในแผนธุรกิจอาหารคลีนและควบคุมน้ำหนักที่สมบูรณ์แบบและพร้อมให้คุณดาวน์โหลดฟรี ทำไมต้องเป็นแผนธุรกิจฉบับนี้ วิเคราะห์อุตสาหกรรมเชิงลึก ทำความเข้าใจแนวโน้มตลาด พฤติกรรมลูกค้า และโอกาสทางธุรกิจที่ซ่อนอยู่ กลยุทธ์การตลาดที่ได้ผลจริง เรียนรู้วิธีสร้างแบรนด์ให้โดดเด่น เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย และสร้างยอดขายอย่างยั่งยืน แผนการเงินที่ชัดเจน วางแผนการลงทุน กำหนดราคา และคาดการรายได้ล่วงหน้าเพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน การจัดการและการปฏิบัติการ ดูตัวอย่างโครงสร้างองค์กร แผนการบริหารจัดการ และเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับธุรกิจของคุณ ดาวน์โหลดตอนนี้ แล้วเริ่มต้นสร้างธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพของคุณให้เป็นจริงได้เลย คลิกเพื่อดาวน์โหลดฟรี